สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
พบกับเรานะคะในรายการ
ครับผม Workout Fun for All
เพาะกายทุกวัยสดใสทุกวันค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับผมโค้ชเทพครับนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทย
ค่ะ เชอรี่สิริวัฒนาสุดลาภา คุณครูสอนโยคะค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับคุณครูเชอรี่มีโอกาสที่ดีแรกเรามาเจอกันนะครับเพราะว่าในช่วงที่หยุดโควิดไปคุณครูเชอรี่เป็นไงบ้างครับสบายดีไหม
สบายดีค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอ้วนขึ้นมากๆเลย
อ่า อ่าอ่าอ่าแสดงว่าอยู่บ้านนี่กิจกรรมมันน้อยลงใช่ไหมครับแล้วก็
ค่ะ ใช่ค่ะ
การทานอาหารมันทำได้ง่ายขึ้นเพราะอยู่บ้านเราเปิดตู้เย็นก็ได้ทานแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับอืม
คือก่อนหน้าเนี้ยค่ะ ตอนที่สถานการณ์แล้วช่วงที่ยิมปิด
ครับผม
ทำให้ลี่แบบว่าออกกำลังกายได้น้อยลงแต่ก็ฝึกเองอยู่ที่บ้านบ้าง
ได้น้อยลงอืม ครับผมดีเลยครับงั้นวันนี้เราจะมีทริคดีๆนะครับแล้วก็การฝึกการออกกำลังกายที่บ้านนะครับแม้กระทั่งใช้ bodyweight นะครับหรือว่าอุปกรณ์น้อยชิ้นนะครับ
อืม
ฟิตยังไงให้ไม่บาดเจ็บและได้ประสิทธิภาพสูงสุดเวลาที่เราอยู่บ้านนะครับและที่สำคัญเราจะแข็งแรงขึ้น
อืม ดีค่ะ
นะครับ
เพราะสาวๆฝากมาถามโค้ชเทพกันเยอะเลยค่ะว่าอยู่บ้านยังไงอยากให้มีซิกแพค
อืม ครับผม
อยากมีสะโพกมีก้น
อืมได้เลยครับวันนี้จะมีทริคดีๆแล้วก็เทคนิคดีๆมาแนะนำแล้วก็สามารถฝึกไปตามตามไปได้ที่บ้านนะครับว่าว่าฝึกยังไงบ้างนะครับแล้วก็ข้อควรระมัดระวังไม่ให้เกิดการบาดเจ็บนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะดีเลยค่ะ แล้วสำหรับลี่นะคะก็จะมีเหมือนอ่าท่ายืดเหยียดนะคะสำหรับคนตัวตึงตัวแข็งนะคะในช่วงที่ work from home อยู่บ้านนี้ด้วย
ดีมากเลยครับตอนที่ผมอยู่บ้านนะคุณครูโอ้โหปวดหลังมากเลยเวลาเรานั่งทำงานหรือว่าอ่านหนังสืออะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
งั้นดีเลยวันนี้ต้องขอคำแนะนำนะครับผม
ใช่เพราะบางทีเวลาเราอยู่บ้านนานๆนะคะ เรานั่งอยู่หน้าจอคอมนานๆ เผลอแป๊บเดียวอ้าวสองสามชั่วโมงแล้วอามันเลยเกิดอาการ
อ่า
ตึงปวดเมื่อยแบบไม่รู้ตัวค่ะ
อืมผมว่าหลายๆท่านเป็นนะ
ค่ะ
หลายๆท่านจะเป็นผมว่าอาการแบบนี้ปล่อยไว้นานๆไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมอืมอืม
โอเค งั้นถ้ายังไงนะคะ ก่อนจะไปนะคะ เราต้องขอขอบคุณสถานที่ค่ะที่
อ่าที่เดอะฟิสิกส์ครับผมศูนย์ฝึกนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทยนะครับตั้งอยู่ที่หลักสี่ ไอ ที Square นะครับสถานที่กว้างขวางครับแล้วก็อุปกรณ์ครบครันนะครับเรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ งั้นไปพบกันช่วงต่อไปค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับครับก็เจอกันนะครับช่วงนี้นะครับช่วงแรกนะครับผมวันนี้เราจะฝึกกล้ามเนื้อแขนนะครับและที่สำคัญวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อฟลุกนะครับ นายจัดเจนการัตครับ เป็นนักเพาะกายรุ่น Sport Physique ร้อยเจ็ดสิบห้า
อ่า
บวกครับ
อ่ามีโปรแกรมแข่งไหมฟลุ๊ก
ใช่ครับมีครับ ที่จะแข่งใน
อืม
เก้าถึงสิบเอ็ด เมษายนนี้ครับ
อ๋องั้นดีเลยครับวันนี้เราจะมาฝึก
ครับ
weight training ที่เป็นแบบฝึกลักษณะแบบเข้มข้นจริงๆนะครับฝึกเพื่อการพัฒนาของกล้ามเนื้อวันนี้จะฝึกกล้ามเนื้อแขนนะครับฝึกยังไงนั้นเรามาชมกันครับอ่ามาเริ่มเลยครับ
โอเค
ท่าแรกที่เราจะเริ่มนะครับเขาเรียกว่าท่า dumbbell curl นะครับจะนั่งก็ได้หรือยืนก็ได้นะครับแต่เราใช้นั่งนะครับสาเหตุที่เราใช้นั่งก็คือ จะไม่ค่อยได้โกงนะครับแล้วก็การฝึกจะมีประสิทธิภาพที่สูงสุดนะครับในการฝึกนะอ่าท่าแรกที่เราฝึกนะครับเป็น one arm นะครับ one arm dumbbell curl นะครับอ่าลองดู อ่าการเซตท่าครับก็คือเซตให้เหมาะสมก็คือนั่งพิงเบาะไปเลยนะครับอ่าเวลายกขึ้นนะครับขึ้นที่สุดฟอร์มนะครับบิดนิ้วก้อยเล็กน้อยอ่าแล้วค่อยๆลงครับเวลาลงนะครับเกร็ง biceps ต้านไว้นะครับอ่ารั้งไว้อ่ายกขึ้นปุ๊บหายใจออก อ่า อ่า trick ง่ายๆก็คือนะครับเวลายกขึ้นนะครับเหมือนเราเบ่งกล้าม อ่าระวังนะครับ ดีมากดีมากอ่าช้าๆ ดี ดีมากดีมาก อ่า ดี ช้านิดนึงช้านิดนึง ฟอร์มการฝึกสำคัญมากนะครับสังเกตดูนะครับเวลาฝึก จะไม่เร็วหรือช้าจนเกินไป สำคัญก็คือการ concentrate หรือว่าการโฟกัสไปที่กล้ามเนื้อมัดที่เราจะฝึก นี่ อาจารย์ขออีกสี่ครั้ง หนึ่งหายใจเข้าช้าๆ สองช้าๆยั้งไว้ยั้งไว้ อึ๊บ ดีดีดีขึ้นมา โอเค วางอ่ายืดไว้นิดหนึ่งครับ อ่าสำคัญนะครับเวลาเราเล่นเสร็จระหว่างเซตอย่างเงี้ยควรจะยืดกล้ามเนื้อนะครับเพื่อจะคลายกล้ามเนื้อไว้เพื่อจะฝึกในเซตต่อไปนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับเสี่ยงเลี่ยงต่อการบาดเจ็บด้วยอ่าให้ระวัง ครับอ่าเดี๋ยวพักแป๊บหนึ่ง พักระหว่างเซตก็ประมาณสักประมาณสี่สิบห้าวินาทีหรือไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับเพื่อจะเรียกไกลโคเจนหรือว่าออกซิเจนกลับมาในบริเวณกล้ามเนื้อที่เราจะฝึกใหม่นะครับ อ่าทีนี้เมื่อกี้เรานั่งไปแล้ว เราจะฝึกท่าเดิมเนี่ยแต่ว่าเป็นแบบยืนนะครับจะฝึกยังไงเดี๋ยวมาดูในเซตต่อไป มา ทีนี้ลองยืน นะ อ่าหงายมือนะการวาง position เหมือนกันครับยืนให้มั่นคงกางขาออก เข้าช่วงหัวไหล่นะครับ อ่าทีนี้เราจะยกแบบคู่นะครับหรือว่ายกขึ้นพร้อมกัน อ่าเทคนิคก็คืออย่าพยายามโยกตัวนะครับหรือว่ายกหรือแอนตัวจนเกินไปนะให้ระมัดระวังก็คือ ล็อก position ร่างกายไว้ดีๆนะครับ connection ที่เดิมครับโฟกัสที่เดิมนะอ่าคอยดูการทำงานของหน้าแขนนะครับ อ่ายกขึ้นหายใจออกครับ หนึ่ง กางแขนนิดนึง อ่าไป อึ๊บ สองดี up สามดีมากหายใจเข้าลึก up สี่ดีช้าช้าช้ามามามา up ห้าดีแต่ขออีกสามครั้ง อ่า หกดี
โอ้ย
up เจ็ด ดีมากดีมาก up อ่าทีนี้พอยกสองครั้งเริ่มไม่เสถียรเรายกทีละข้างนะครับไป อัดเลย หงายมือ หนึ่งอ่าจะเริ่มใส่เทคนิคนิดนึงนะครับ สองดีลุกช้าช้า squeeze ดี
อืม
มา up ดี สามครั้ง ดี ดี
โอ้ย
ดีมากสุดท้ายสุดท้ายแล้ว up โอเค
โอ้ย
ค่อยๆวาง อ่าเป็นไงบ้าง ยืดไว้ อ่าเราจะได้ทราบ feeling ที่แท้จริงนะครับเวลาฝึกนักกีฬาฝึกหรือว่าผู้ที่ต้องการพัฒนากล้ามเนื้อฝึกนะครับ อารมณ์จะประมาณนี้เลย นะแล้วก็อีกอย่างสำคัญก็คือหลักๆให้จำไว้สามหลักก็คือหนึ่งนะครับ การวาง position หรือการโฟกัสสำคัญนะครับสองเลี่ยงการบาดเจ็บนะครับอะไรที่มันเสี่ยงต่อการบาดเจ็บเนี่ยให้ระมัดระวังดีๆนะครับเพราะว่าถ้าบาดเจ็บแล้วฝึกต่อยากนะครับและสุดท้ายก็คือการเข้าใจหลักของการ movement ของแต่ละท่า นะพวกนี้มันจะช่วยให้เรา support แล้วก็การฝึกจะมีประสิทธิภาพสูงสุด นะครับให้ระมัดระวังเป็นไงบ้าง อ่าเมื่อกี้เราฝึกในเรื่องส่วนของดัมเบลไปแล้วนะครับอ่าทีนี้มาดูว่าบาร์เบลฝึกยังไง อ่า อ่าเป็นไงบ้าง เหนื่อยจริงอันนี้ อันนี้คือนักกีฬาคือเขาจะฝึกแล้วก็ความรู้สึกเป็นแบบนี้จริงๆนะครับเพราะวันนี้เราฝึกค่อนข้างจะเป็นการฝึกแบบของจริง นะเพื่อให้เราคนผู้ชมแล้วก็คนที่สนใจในการฝึก weight training ให้เข้าใจความรู้สึกกันจริงๆนะครับ เป็นไงบ้างยังตึงอยู่เลย
ตึงครับ
อ่าอุปกรณ์ต่อไปนะครับที่เราจะใช้เขาเรียกว่า อี แซด bar นะครับบาร์จะมีรอยหยักนะครับเพื่อให้มันโค้งรับกับข้อมือเรานะครับอ่าบาร์จะมีหลากหลายนะมีทั้งบาร์ตรงกับ อี แซด bar วันนี้เราเลือก อี แซด bar นะครับในการฝึกท่าต่อไปเขาเรียกว่า barbell curl นะอ่า มาดูว่าฝึกยังไงนะครับน้ำหนักที่เราเลือกใช้ก็คือเอาที่เราเหมาะสมสำหรับสำหรับกล้ามเนื้อมัดนั้นๆนะไม่ใช่เลือกหนักจนเกินไปจนยกแบบไม่ถูกฟอร์ม อ่าเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ อ่ามา ทุกจับปกติ อืม อ่าลักษณะการยืนเหมือนกันกับเมื่อกี้ครับเหมือนกับ bicep เหมือนกับดัมเบลนะแต่ทีนี้เนื่องจากมัน fix นะครับมุมที่ใช้ก็คืออย่าพยายามโกงตัวเองนะพยายาม concentrate กล้ามเนื้อดีๆสามสองไป อึ๊บ หนึ่ง จานขอสิบครั้งฟลุกมาหายใจเข้า อึ๊บ สองสำคัญนะครับพยายามเหยียดกล้ามเนื้อแขนให้สุดระยะนะอ่าแล้วค่อยๆขึ้น เทคนิคคือยั้งไว้นิดหนึ่งครับยั้งไว้พอจะขึ้นแล้วเกร็งไว้นิดหนึ่งอ่าแล้วขึ้น ดี มามา up ดี ลงหายใจเข้า อึ๊บหายใจออก ดีฟลุกดีช้าหน่อยช้าหน่อย
โอ้ย
up ช้าช้าช้าคุมไว้คุมไว้เดี๋ยวโยกตัวอึ๊บ ดี up ขออีกครั้งหนึ่ง ฮึบ โอเค
อืม
ดีมาก
ฮ่า
ยืดไว้ เป็นไงบ้าง
ตึงครับ
ตึง ทีนี้ biceps ก็เนี่ยเราฝึกหลักๆก็คือนี่แหละครับมีสามถึงสองหรือว่าสี่เซตอย่างเงี้ยครับแต่วันนี้เราฝึกเป็นเป็นท่าที่เชื่อมโยงกันนะเราฝึกที่สองเซตก่อน นะครับอืมอ่าทีนี้ โอเคครับในช่วงนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฝึก biceps นะครับอ่าในท่าต่อไป จะฝึกส่วนไหนนั้นเรารอติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครู
ค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ ในช่วงของการฝึกโยคะค่ะ วันนี้เชอรี่ได้รับเกียรตินะคะ จากนักกีฬาทีมชาติไทยค่ะ
ครับผมโค้ชเทพนะครับนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทยครับ
ค่ะ ให้เกียรติมาร่วมฝึกกับลี่ในวันนี้ วันนี้ชุดท่าฝึกโยคะของลี่ก็คือจะเป็นท่าวอร์มก่อนการฝึก
อืม
โยคะอาสนะ
ครับผม
หรือสามารถนะคะนำไปวอร์ม
อืม
ก่อนที่จะไปฝึก weight training ก็ได้
อุ้ยดีเลยครับคุณครูดีมากดีมากเลยครับ
ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งสำคัญก็คือสามารถวอร์มตอนเช้าได้เลย ตอนที่เราตื่นจากที่นอนนะคะ
อืม ครับ
เราสามารถนำชุดท่าที่ลี่จะแนะนำเนี่ยค่ะ ไปวอร์มก่อนได้เลยค่ะ
อืมใช่ครับคุณครูการวอร์มเนี่ยจริงๆผมว่าสำคัญมาก
ค่ะ สำคัญสิคะ
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นทุกชนิดกีฬานะไม่ว่าจะเป็นคุณจะฝึก
ใช่
weight คุณจะเล่นบอลเตะบอลหรือว่าแม้กระทั่งคุณจะโยคะเองใช่ไหมครับเพราะว่าการวอร์มเนี่ยจากที่รู้มานี่ก็คือช่วยเพิ่ม
ใช่ค่ะ
performance นะครับเลี่ยงจากการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้ร่างกายตื่นตัวพร้อมที่จะทำกิจกรรมนั้นๆ
ใช่ ถูกต้องค่ะงั้นเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ไหมครับ ครับผม เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ
ค่ะ
จะรอดหรือเปล่า
ค่ะ ท่าแรกนะคะ นั่งในท่าสุขาสนะเลยนะคะ
อืม
ซ้ายอยู่ในขวาอยู่ด้านนอกนะคะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะหงายฝ่ามือ อยู่ในท่าชินมุทรานิ้วชี้จรดข้อนิ้วโป้ง ใช้มือขวานะคะ ยืดขึ้นมา ยืดสะบักขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกใช้มือขวาแตะหลังหูด้านซ้ายยืดอกหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเอียงไปทางด้านขวา ให้เราค่อยๆยืดนะคะ เส้นด้านข้าง ยืดคอ ค้างไว้ห้าลมหายใจ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้าค่อยๆกลับมานะคะ ลดมือลงช้าๆนะคะ สลับกันนะคะ มาด้านซ้ายยืด หายใจเข้า หายใจออกใช้มือซ้ายนะคะ แตะไปที่หลังหูด้านขวาแล้วค่อยๆเอียงคอนะคะ ยืดคอด้านข้าง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆกลับมาตรงกลางนะคะ ลดมือลง จากนั้นนะคะ ให้เราประสานมือด้านหน้านะคะ เราจะใช้นิ้วโป้ง นะคะ ในการหายใจเข้าและหายใจออกเชยที่คางยืด ค้างห้าลมหายใจ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง ค่อยๆลดมือลงช้าๆนะคะ สบายไหมคะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆใช้มือทั้งสองนะคะ ประกบตรงที่หลังท้ายทอย หนีบศอกด้านหน้าเชิดอกหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆโค้งโก่งหลังนำคางชิดอกนะคะ ห้าลมหายใจสบายๆ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆกลับมาตรงกลางหายใจเข้า ค่อยๆลดมือลงช้าๆนะคะ ท่าต่อไปนะคะ ยืดไหล่นะ ยืดแขนไปทางด้านหน้าหายใจเข้า วางแขนทั้งสองข้าง จากนั้นขวาอยู่บนซ้ายอยู่ล่าง แล้วค่อยๆพลิกมือประกบกันนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆม้วนนะคะ หมุนออกมา ลองยืด
หืม
มาเลยค่ะ
คุณครูทำไมทำไมผมได้แค่เนี้ย
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะพี่เขากล้ามใหญ่ค่ะ <laughs> อ่า
คุณผู้ชมทางบ้านทำดูนะครับผมได้แค่นี้จริงๆ
อ่า เอาเท่าที่ไหวนะคะ จากนั้นค่อยๆหายใจเข้ายืดอก หายใจออกค่อยๆนำคางชิดอก
ได้แค่นี้จริงๆครับ
สี่ ท่านี้เราจะไม่ adjust เพื่อนนะคะ เพราะว่า เพื่อนๆอาจจะมีอาการตึงจริงๆอะค่ะ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆนะคะ หายใจเข้าม้วนกลับมายืด สลับกันนะคะ ซ้ายอยู่บนขวาอยู่ล่างประกบกันหายใจเข้า สู้ๆค่ะ หายใจออกค่อยๆม้วนออกมา ฮึบ อึบ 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 เอาเท่าที่ไหวหายใจเข้า หายใจออกยาวๆ
ได้ได้แค่นี้จริงๆครับ
จากนั้นค่อยๆนำคางชิดอกโค้งโก่งหลังนะ ตัวนี้จะช่วยยืดของตัวของข้อมือแล้วก็โฟอาร์มด้วยนะคะห้า
อื้อหือ
สี่ สาม สอง ยังอยู่นะ
อื้อหือ
และหนึ่ง ค่อยๆกลับมาช้าๆค่ะ สบายๆค่ะ สบายไหมคะ
ได้เลยครับ
ค่ะ ค่อยๆประสานมือขึ้นยืดหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆนะคะ เอียงไปทางด้านขวาค่ะ วางศอกขวาไปเลย ยืดสีข้างด้านซ้ายวางมาวางมา ยืดค่ะ อ่า
อืม
ตามองผ่านรักแร้เลยนะคะ
เออ
ยืดค่ะ ห้า
โอ้ย
สี่ โทษนะคะ สาม
<laughs>
สอง
อ๋อ
ตามองมาที่ด้านบนค่ะ
เออ
เหมือนสีข้างเราจะขาดตามองขึ้นมา
อืม
และ
ขาดแล้วครับ
หนึ่งโอเค ค่อยๆดึงตัวกลับมาช้าๆหายใจเข้า
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เออ
อ่าประสานมือขึ้นค่ะขึ้นมา
ผมยังอยู่ใช่ไหม
อ่าประสานมือขึ้นเลยค่ะ อ่า หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆเอียงไปทางด้าน
อืม
ซ้ายวางศอกซ้ายลงดีอ่าตามองขึ้นไป
อืม
หายใจเข้าและหายใจออกยืด
อืม เออ
ห้า ยิ้มด้วยค่ะสี่มีความสุขอยู่ในท่า
ดูยิ้ม
สาม
คุณผู้ชม <laughs> ดูผมยิ้ม
สองมือข้างล่างวางเต็มมือเลยค่ะไม่เกร็งและ
อืม ไม่เก่งเลยครับ โอ้โหไม่เก่ง
หนึ่งโอเค
โอ้โห
ค่ะ
เออ นี่ยังอยู่ใช่ไหม
สบาย
<laughs> ยังอยู่
สบายนะคะ
โอเคสบายครับคุณครู
ค่ะ
อ๋อ
โอเคจากนั้นนะคะให้เราค่อยๆยืดขามาทางด้านหน้านะค่ะตั้งขาขวาค่อมขาซ้ายยืดอกหายใจเข้านะพลิกขาด้านซ้ายกลับมา พับกลับมาเลย
เดี๋ยว ทำไมครูทำง่ายจังเลย
อ่าโอเคเก่งมากค่ะจากนั้นค่อยๆยืดแขนซ้ายขึ้นหายใจเข้านำแขนซ้ายขัดเข่าขวา ดีค่ะ วาดแขนขวาอ้อมไปทางด้านหลังทวิตบิดตัวยืดนะ
อืม
ใช้เข่าขัดศอกนะคะดีค่ะ
อืม
ยืดไว้นะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหายใจเข้าค่อยๆกลับมาช้าๆนะคะแล้วค่อยๆคลายท่าค่ะ ดีไหมคะเป็นการทวิตบิดตัวค่ะ
ตึง ดีมากเลยครับ
อ่ายืดขาทั้งสองออกไปด้านหน้าก่อนนะคะปล่อยสบายๆ อ่าทีนี้นะคะให้เรานะคะใช้ขาด้านซ้ายข้ามขาขวา อ่าพับขาด้านขวากลับมาฮึบ
ฮึบ
ดีค่ะสู้ๆนะคะอ่าจากนั้นยกแขนขวาขึ้นหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆใช้ศอกขวาขัดเข่าซ้าย วาดแขนซ้ายอ้อมไปทางด้านหลัง
อืม
อ่าโอเค ค่อยๆนะคะถ้าเพื่อนเรา มีอาการตึงเราจะให้ค่อยๆอ่า
โอ้
ดีค่ะหายใจเข้านะอยู่ในท่าและหายใจออกค่ะยืดน้ำมองผ่านไหลยิ้มค่ะมีความสุขห้า
อ่า อืม อืม ดูยิ้ม ยิ้ม
สี่
อ้อ
สามเท้าข้างหน้าอย่าเกร็งสิคะไม่ลอยสอง
อืม
ดีค่ะ มีความสุขในท่า
อือ
และหนึ่งโอเค
อ่า โอ้โห
สบาย
ดูหน้าคนมีความสุขครับ
ผ่อนคลาย
อืม อ่า
ท่านี้เป็นท่าทวิตนะคะ
อ่า
ช่วยในเรื่องของการนวดอวัยวะภายในช่องท้องด้วย
เนี่ยคุณครูพูดอะไรนะฮะ
<laughs>
หูยังอื้ออยู่เลย
ช่วยนวดอวัยวะภายในช่องท้องช่วยในเรื่องของการทวิตบิดตัว
โอเค อ๋อเออแต่เบาเบาเบาขึ้นเลยครับเบาขึ้นเบาขึ้น
ค่ะ โอเค ค่ะ วันนี้นะคะ เป็นชุดท่ายืดนะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้า อย่างที่ได้บอก
ดีมากคุณครู
สามารถ <laughs> วอร์มก่อนฝึกโยคะ
ครับ
วอร์มก่อนเวท
อืมนี่ผมเล่นเสร็จไปแล้วเนี่ยเอานี่
อ่า
warm เหรอครับ
นี่วอร์มค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ หรือว่าจะวอร์มตอนเช้านะคะก่อนที่ลุกออกจากเตียงก็ได้ค่ะ
โอเค
เช่นเดิมนะคะ ก็ฝากข้อคิดดีๆ
อืม
พี่เทพมีอะไรจะฝาก
ข้อคิดดีๆเหรอครับ
ค่ะ
จริงๆเมื่อกี้ก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะคุณครู
ค่ะ
<laughs> ก็คืออาจจะจะต้องให้ความสำคัญกับการยืดนะครับเพราะว่าเห็นได้ชัดเลยว่าผมอ่ะเป็นคนที่ยืดไม่ค่อยถึง
ค่ะ อ่า
เห็นไหมครับพอพอมายืดแบบนี้แล้วโอดโอยแต่พอพอยืดเสร็จอย่างเงี้ยครับพอคุณครูช่วยเป็นเป็น active เนาะ adjust ขึ้นมาก็ก็ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเหมือนเส้นมันคลายขึ้นนะ
adjust อ่า adjust ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยไม่อยากให้ท่านผู้ชมเป็นอย่างนี้นะครับก็คือพยายามยืดเหยียดทุกวัน
ใช่ค่ะ
นะครับเนี่ยข้อคิดดีๆก็คือ ยืดเหยียดสม่ำเสมอ
อ่าค่ะ
จริงๆครับ
ค่ะ งั้นโอเค สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ
อืมครับผม
ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่นะครับ
ค่ะ